สวัสดีครับ วันนี้มาดูผึ้งที่ตัดทิ้งไว้เนาะครับผม ที่ว่าช่างโอผมแล้วก็เจ้าตัวเล็กนะครับผม เมื่อคลิปก่อนนะครับผม จะมาดูแต่น้องชายเขาไปดูแล้วนะครับผมว่าใช้ได้แล้ว ว่าขยายนะครับผมเลยรอเจ้าตัวเล็กตีมิ้มนะครับผม อยู่ว่าต้นข่อย นะครับ กำลังตัดอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำดี แต่เจ้าตัวเล็กบอกน้ำดีนะครับผมก็อยู่สูงเหมือนกันนู่นนะครับผมเห็นแวบๆแวบๆก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ Subscribe นะครับผม แล้วก็ FC ผมนะครับผมถ้า คิดจะสั่ง <laughs> ถ้าไม่ใช่คิดค่าสั่งมิมนะครับผม เดือนไหนเดือนไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปกรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าจะเอาตอนไหนนะครับผมจะได้เตรียมไว้ให้นะครับผมเอากี่ลังคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม FC ผมนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นมิมกัน ก็ดูแล้วหัวน้ำปิดตานะครับผมอ่ะเจ้าตัวเล็กหวัดดีดิ
สวัสดีครับ
เจ้าตัวเล็กนะครับผม โหรังสวยนะครับผม
ไป
อ่ะลงมาเรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้สาย เมื่อใคร เพื่อนโทรมาหานะครับผมก็เลยคุยกันนิดหน่อยนะครับผมเลยก็เนี่ยนะครับผมมีที่เจ้าตัวเล็กตีลงมา
นี่ครับ รอยมีคนตี
ถอดกลางนะครับผม
เขาทำด้ามมีดเนี่ย ด้ามมีดเก่า
นะ ไปดูเพื่อนกันก่อน ไปครับผม น้องชาย
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งกันเนาะ ว่าที่ว่าตัดทิ้งไว้ มันใหญ่ขึ้นไหมล่ะ ใหญ่เงี้ย อ๋อใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเนี่ยจำได้ไหมครับผม ที่ ให้น้องชายเดินไปเอาน้ำมากินอีกอ่ะ อุ้ยมันก็ใช้ได้เลยหนู โหผิงแดด
ผมได้ทั้ง
นี่ครับผม โอ้แต่หัวน้ำไม่เท่าไหร่เลย เดี๋ยว
เหมือนเขาตอนหัวน้ำไปเลย
ตอนนั้นหัวน้ำมันอยู่ท้ายคอน หมออย่าเสียงดัง ใหญ่อยู่ครับผมขยายก็ประมาณ20 วันแล้วนะผมเกือบ20 วัน ชุดที่แล้วก็หย่อนแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับผม ที่ตัดทิ้งไว้น้องคงจำได้นะที่เจ้าตัวเล็กเดินขึ้นมาครับผมตรงเนี้ย ไป ขอจัดครับผม ไปครับ สมุนกำลังทำคบกันใหญ่เลย <coughs> ก็ช่างโอไว้ไม่มานะครับผมติดเลื่อยไม้นะครับผม อันนี้ครบผมครับ ยังไม่ได้มัดเลย ไปเดี๋ยวมัดครบเสร็จก็ได้ไปลุยกันนะครับผม แต่ต้องขาวแน่นอนนะครับผม ไปครับ อ่ะเสร็จแล้วเนาะ เนี่ยครับผมน้อยๆนี่เสร็จยัง
ใกล้แล้วครับ
<laughs> ผ่านน้อย
ใกล้แล้วครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปครับ
หน้าตาพี่ชายครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลุย อ่ะ
ไป
นี่นะ
ลุ้น
มาจะ เป็นยังไงนะครับ ก็ตอนไว้อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ พี่โอก็
จุดจะจุดเดี๋ยวเพิ่งจุด
จุดครบแล้วนะครับ นู่น คนนู้นจุดก่อนเลยอ่ะ กระพึ่งก็อยู่นี่นะครับ นี่ดำๆแล้ว นี่ โดนควันแล้วนะครับ
แตกแล้ว
อุ้ยหาตัว
ขาวสวยครับ
เอาตัวอยู่ขึ้นไว้กับพ่อ
นู่นขึ้นแสงมาแล้วครับเจ้าตัวเล็กขึ้นแสงมาแล้ว
อุ้ยเต็มแผ่นอุ้ยหัวน้ำอยู่นี่
อ๋อมันก็เต็มเลยดิ
หัวน้ำอยู่นี่
โอ้ยหัวน้ำดีเลยเนี่ยนี้
นี่นะครับน้ำ
อุ้ยเต็มแผ่นเฉย
โอ้เริ่มดำมั่งแล้วเนี่ย
เกือบแล้ว
โหเที่ยวนี้น้ำดีเลยครับผมนี่น้ำสวยเลยแล้วดูหลังครับผม
เต็มแผ่นครับผม
สุดยอด เดี๋ยวผมจะตัดทิ้งไว้อีกรอบนึง
เอาจริงอ่ะ
เอาเดือน 5นะครับผมเพราะตรงกลางนี่มันดำแล้วนะครับผมเอาชายๆไปมั่ง นะครับผม ไปเดี๋ยวขอตัดเลยครับมันเป็นค้อนเก่านะรอยที่ผมตีไปเนี่ยดำๆเนี่ย ผมตีไปรอบนึง
พ่อจะอยู่หรือ
ตอนนั้นมัน
เราจะไม่ทันนาย
ยังไม่โค่นนะครับผมแต่ตอนนี้มันมาโค่นซะแล้วไปครับผมขอตัดครับ
แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัดแล้วผม
โอ้โหน้ำเต็มเลยนะ เอามือออก
โอ้น้ำลามคอนซะด้วย
นี่ครับ
ยัง
ไม่ใช่น้ำว่ะ คอน เป็นเอ
นี่นะครับ
ฝั่งนู้นไม่เอา
เดี๋ยวพี่โยเขาจะ ตอนไว้นะครับ
ตัดทิ้งไว้ไอ้เหี้ย
ยิงปิดหน้าดิ
ตอมปาก
แล้วหมวกไว้ไหน
ตัดด้วยครับ
โอ้โหไอ้หมอ ถ่ายตอนตัดด้วยนะพี่
ดูนะ
แป๊บนึงถือไว้ก่อนนะ อันนี้สะพายไว้
ตัดด้วยนะครับ
เสียดายตรงกลางเนาะ
นี่ครับ
หยอดในรังด้วยนี่หว่า โอ้ มันเอาน้ำหยอดในรัง
เกสร
ตัดเกสรนะครับ
เนี่ยนะครับผม
เอานะ
ยังไงก็อยู่นะครับผม ปล่อยไว้นะครับผมเดี๋ยวมาเอาอีกรอบเดือน 5นะครับผมไปครับสวัสดีครับผมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินแต่เสียงนะครับผมควันบังไปครับผม